ครับผมวันนี้ก็มี ปกติ LED เนี่ย สองดวงเนี่ยมันเสียอยู่ก็เลยมันเป็นของ 10 วัตต์ ผมเลยปลดเอา บัลลาสต์มันออก ก็ใช้ 2 ตัวแล้วก็มี ใช้บัลลาสต์ของ ที่มันจุด LED 30 วัตต์มาใช้ โดยที่ปกติ LED เนี่ยถ้าเกิดมัน ช่วงในการต่อโดยที่ต่อกับ photo switch เนี่ยสวิตช์แสงแดดเนี่ยถ้ามัน โดยตรงอ่ะมันจะไม่ทำงานให้แล้วมันจะมีไฟคาตลอดมันทำให้กระพริบ วิธีใช้คือผมก็ใช้ photo switch เนี่ย ต่อวงจรเข้ามาสั่ง หน้าคอย ของ magnetic ผมใช้ magnetic ของ Air นะครับ เอามาใช้ magnetic เฟสเดียว ไฟ1เฟส220โดยที่เมื่อ สวิตช์แสงแดดสั่งไฟมาเนี่ย สั่งให้มันเปิดวงจรเพี้ยมันก็มาดูดที่หน้าแม็กคอยแล้วก็จะสั่งให้ บัลลาสต์นี้ทำงาน เรามาดูขั้นตอนการทำงานกันครับ ก็